รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูงาน diy นะครับ เป็นฟุตวาล์วนะครับทำเองนะครับจากท่อ pvc นะครับ ใช้งบประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับผม ก็ถ้าเราไปซื้อฟุตวาล์วตามร้านค้าตลาดทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับอ่าติดตามรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะมาลงมือทำนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับผม ผมก็จะซื้อมาเป็นข้อต่อนะครับ นิ้วสี่นะครับ เป็นข้อต่อนิ้วสี่นะครับ อันนี้เป็นข้อต่อตรงนิ้วสี่รถหกหุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กอุดนะครับผม แล้วก็จะมียางในนะครับ อันนี้จะเป็นยางในของรถสิบล้อนะครับผม จะหนาหน่อยนะครับ หนากว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าใครหาไม่ได้ก็ใช้ยางในมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แต่ต้องตัดทบสองชั้นนะครับ แล้วก็เป็นน็อตสกรูนะครับ หนึ่งตัวนะครับส่วนท่อนิ้วสี่ตัวนี้นะครับ เราก็ตัดมาประมาณเจ็ดเซนนะครับ เพื่อที่จะใส่ตรงนี้นะครับ เราจะใส่ไม่ไม่สุด ตรงนี้นะครับ เราจะใส่แค่ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาทำการตัดยางในนะครับ เข้าขอบท่อตัวนี้นะครับ ตัดเลยครับนี่นะครับ ก็ตัดยางให้เป็นวงกลมนะครับ เข้าตัวนี้ได้แบบพอดีแบบหลวมๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เจาะรูตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่น็อตนะครับ ตรงกลางให้กลางพอดีนะครับ ก็ใช้สว่านนะครับ เจาะรู เป็นรูแบบนี้นะครับเพื่อที่ให้น้ำเข้าตรงรูนี้นะครับ ก็ใส่ยางนะครับ เจาะรูนะครับเพื่อล็อกน็อต ล็อกน็อตให้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับฟุตวาล์วของเรานะครับเดี๋ยวเรารอกาวมันแห้งนะครับแล้วเราไปทดลองกันเลยนะครับ เราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ต่อท่อ ออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะทดลองนะครับดูดน้ำขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะครับ นี่นะครับดูดน้ำขึ้นแบบง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับผมจะ เอามาทดลองทำเป็นปั๊มน้ำท่อ พี วี ซี นะครับแบบทำเป็นท่อสูบน้ำนะครับปั๊มน้ำนะครับที่ไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ไม่ใช้น้ำมันนะครับ ทดลองทำขึ้นมานะครับเพื่อจะสูบน้ำนะครับจาก บ่อพักน้ำนะครับขึ้นเอาขึ้นไปรดน้ำต้นไม้นะครับที่มันแล้งนะครับตอนนี้น้ำฝนไม่ค่อยตกนะครับ ก็ผมจะทดลองทำขึ้นมานะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ